ว่ามามีปัญหาอะไรว่ามา
คือทุกปีเนี่ยดิฉันเป็นคนที่พาแม่ไปกินร้านไหนซ้ำซากวนเวียนอาหารจีนคือตัวเองชอบอาหารจีนไงบังคับให้แม่กินอาหารจีนแต่จริงๆอ่ะแม่ชอบกินอาหารไทย
ไทยเหรอเออหลายๆคนอาจจะบอกว่าไทยอุ้ยทำกินเองที่บ้านก็ได้แต่รู้ไหมคะว่าอาหารไทยโบราณที่อร่อยอร่อยในบ้านเรามีกี่ร้านต้องบอกว่าเป็นสูตรชาววังเลยขอนำเสนอร้านนี้นะคะเปิดมาแปดสิบเก้าปีแล้ว
ชอบมากร้านไหนก็แล้วแต่ที่แก่กว่าดิฉันดิฉันชอบมาก
ชอบมาก ต้องบอกว่าร้านนี้น่ารักคุณผู้ชมขาเป็นคุณแม่กับคุณลูกช่วยกันทำงุ้งงิ้งเป็นอาหารชาววังตำรับที่เป็นเรียกว่ารุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นมาถึงรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่สี่ที่ห้าแล้ว
งุ้งงิ้งเหรอ
งุ้งงิ้งแล้วรักกัน
ค่ะ
ทางด้านนู้นนะคะคุณแม่ณัฐมนและน้องนายจากร้านโพชสภาคารหรือว่าร้านกุ๊กสมเด็จค่ะทางด้านนู้นเลยค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะน้องนายสวัสดีค่ะน้องนายอายุเท่าไหร่อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ยี่สิบสี่ค่ะ
เฮ้ยอายุน้อยมากยี่สิบสี่
น้องนายยี่สิบสี่แล้วเป็นเป็นลูกคุณแม่นี่ได้เลยนะถ้ายี่สิบสี่เอง
ค่ะ เออถ้างั้นคุณแม่ก็ไม่เท่าไหร่เองสิคะ
หกสิบ
หกสิบ
หกสิบโอ้โหอันนี้เป็นรุ่นที่เท่าไหร่คุณแม่คะ
หกสิบหกสิบ
รุ่นที่สี่นะลูกรุ่นที่ห้าค่ะ
ของน้องนายต้องเป็นรุ่นที่ห้าอาหารรสชาติเหมือนเดิมเป๊ะไหมคะ
เหมือนค่ะ
คุณแม่คะ
เหมือนค่ะเหมือนทุกอย่าง
เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย
ไม่ได้เปลี่ยนนะ
คือ คือหน้าตาอาหารหรือหรืออะไรนี่มันเป๊ะไม่สงสัยดิฉันสงสัยอยู่เรื่องเดียว
ว่าว่า
ชื่อร้านอะ ชื่อร้านแปลว่าอะไร
โพชสภาคาร
ใครเป็นคนตั้ง
ค่ะโพธก็แบ่งโภชภาคารนะคะแบ่งเป็นสามคำนะคะก็จะเป็น
อ่ะน้องนาย
โภชค่ะคือโภชนานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สภาค่ะโภชสภานะคะสภาเป็นแบบที่ประชุมอะค่ะคารก็คืออาคารค่ะรวมเป็น
ค่ะ
อาคารที่ประชุมของอาหารนะคะ
โอ
เป็นคำสมาสนั่น้เองนะคะเอาคำแต่ละคำมาชนกัน
โอ้โหใครใครใครตั้งอ่ะใครตั้งแยบยลมาก
เออเป็นกรมหลวงลพบุรีราเมศทรงประทานนามให้ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วกุ๊กสมเด็จมาจากไหนทำไมถึงได้ชื่อว่ากุ๊กสมเด็จ
กุ๊กสมเด็จก่อนที่จะมีร้านโภชภาคารนะคะ
ค่ะ
คือเราใช้ชื่อว่ากุ๊กสมเด็จชายมาก่อนค่ะ
อือฮึอือฮึ
สมเด็จชายก็คือกรมหลวงลพบุรีราเมศค่ะซึ่งคุณทวดอะค่ะรุ่นแรกนะคะก็เป็นห้องเครื่องค่ะเป็นกุ๊กใช่ค่ะ
ให้กับ ให้กับท่าน
ใช่ค่ะ
จุดเด่นของร้านอาหารที่นี่คืออะไรคุณแม่คะจุดเด่นเรา
จุดเด่นก็คืออาหารเป็นอาหารโบราณค่ะหาทานยากค่ะ
อือฮึ อือฮึ
รสชาติจะจัดจ้านค่ะแล้วก็
อือฮึ
คุณแม่จะเป็นคนที่ใส่ใจทุกการปรุง
ตั้งแต่เรื่องไปซื้อเลยอ่ะพี่หนูคิม
ใช่ค่ะ แม่ไปซื้อเองไปซื้อ
ซื้อซื้อเองเนี่ยพอพอเข้าใจได้แต่ที่เลิศคือล้างเองนี่
ใช่ค่ะ
คุณแม่ล้างเองเหรอคะ
ล้างเอง
ล้างเองค่ะ
ทุกวันนี้ยังล้างเองเหรอคะ
ล้างเองค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
อยากให้สะอาด มากๆหน่อยที่สุดเลย
ที่สุด
คือคนในบ้านก็ทำสะอาดอยู่แล้วแต่แม่ก็คงจะเป็นโรคจิตอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
จิตแม่ไม่
คุณแม่ไม่ได้เป็นโรคจิต
ชอบให้
มันต้องผ่านมือฉัน
ชอบให้แขกที่ร้านมาได้ทานอาหารอร่อยพิเศษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สะอาดพิเศษ
คุณแม่ขาวันนี้ที่เตรียมมาอ่าแล้วก็น้อง
ค่ะ
กี่อย่างลูก
นายด้วยอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็จะเป็นยำมะเขือเปราะหมูย่างนะคะ
ไม่ให้พลาดใช่ไหมคะต้องต้องสั่ง
ค่ะใช่ค่ะ มาที่ร้านเราต้องสั่ง
ต้องสั่งไม่ให้พลาดเลยนะ
ค่ะแล้วก็จะมีหมี่กรอบค่ะ
อันนี้คุณหนูคิมตามสบายเลย
โอ้ย
ตักค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะคุณแม่ตะกี้คุณนำไปทางไหนก่อนคะ
สสารวนกันหน่อย
อร่อยมาก
เห็นไหมศัพท์คุณแม่ยังใช้คำว่าโบราณเลย
สารวน
สารวนซึ่งปกติพวกเราก็สารแนอยู่แล้ววันนี้ยังสารวนดิ
คนละคำ
วุ่นมือจริงๆ
คุณแม่อร่อยมากน้องนายรสชาติจี๊ดจ๊าดจริง
มะเขือเนี่ยอ่อนอ่อนคุณแม่
น้องนายยำ
ๆน้องนายเป็นคนยำ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไข่ซอยตะไคร้ถี่ยิบขนาดนี้
อ๋อ
ซอยค่ะ
น้องนายซอย
เก่งมากเลยนะ
คือจริงๆต้นตำรับต้องซอยละเอียดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอร่อยมากอันเนี้ย
มีกรอบ
มีกรอบ
ไหนคะ
มีเกาะต้อง
อันนี้เป็นกุ้งค่ะ
โอ้โห นี่
สีสวยมากคุณแม่ค่ะ
แม่จะใส่ซอสมะเขือเทศด้วยก็จะออกสี
อ๋อ
ค่ะ
ซอสมะเขือเทศ
คุณแม่ไม่ห่วงเนี่ยบอกเลยว่าใส่ซอสมะเขือเทศ
ค่ะบอกค่ะ
จะเล่าให้ฟัง
อืมอร่อย
สูตรทั้งหมดวันนี้เนี่ยคุณแม่ไม่ได้หวงสูตรนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมใครที่ต้องการไปแล้วอยากรู้สูตรนี่จดให้เข้าไปดูในครัวได้ด้วย
ได้ค่ะ
ได้ค่ะดูได้ค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
บางบางครอบครัวก็อยากอยู่บ้านทำทานกัน ก็ทำได
กันเองกุ๊กกิ๊กใน้บ้าน
ใช่
คือทุกทุกสูตรเราปล่อยหมดเลยค่ะ
ไม่ได้กักไว้เลยไม่ได้กัก
ไม่ไม่กักเลยค่ะไม่กัก
บอกบอกทุกอย่าง
เลย เออคุณคะชิมแล้วก็เล่าสิคะ
เออเออคุณคุณคะ
ไม่ใช่คุณกินเอาอิ่มเลยนะคะมันจะมีอีก
มันเป็นความตั้งใจของดิฉันนะคะ
คุณดักนะฉันจะไปเมนูต่อไปแล้ว
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอพูดถึงหมี่กรอบนิดนึงนะคะ
อ่ะ
มีกรอบว่าไงลูกว่ามาว่ามา
หมี่กรอบของที่ร้านเราจะพิเศษกว่าที่อื่นนะคะ
ยังไงคะ
คือร้านเราจะใส่ส้มซ่าค่ะ
อ่าโอ้โหชอบมากเด็กปัจจุบันนี้ไม่รู้จักส้ม
โอ้โหหายากไอ้ส้มส้มซ่าใช่ไหม
ส้มซ่าค่ะ
ซ่าซะแล้ว
ต้นแปดสิบบาทร้อย
ลูกละ แปดสิบบาทหา
แปดสิบ
ข้างในเนื้อมันเป็นยังไงคะคุณแม่
ยากแล้วค่ะ
เนื้อก็เหมือนส้มเช้งนะแต่รสชาติเขาจะต่าง
เหรอ
คือนึกไม่ออกคือกลิ่นเขาจะเหมือนมะกรูดกับมะนาวผสมกันค่ะรวม
กัน กินมันจะ
อุ้ย
กันอย่างเงี้ย
ใช้เปลือกแล้วก็น้ำก็เอามาทำหมี่กรอบ
อย่างอื่นได้
ทำน้ำซอสหมี่กรอบค่ะ
ด้วยทำซอสหมี่กรอบ
อ๋อเอาน้ำบีบด้วย
อ๋อน้ำมาทำด้วย
ใช่
ไปทางไหนต่อคะ
อ่ะถัดมาทางนี้
อันนี้จะเป็นแกงจืดลูกลอกค่ะ
ลูกลอกเนี่ยทำยากมากคุณแม่ก็ทำเองเหรอคะ
ยากมาก
อืม
ล้างยากมาก
ทำเองค่ะ
อือฮึอือฮึ
นี่
ที่ร้านจะทำวันต่อวันค่ะ
ลูกลอก ลูกลอกเหมือนไส้กรอก
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ทำวันต่อวันที่บ้านลูกลอกน้องนายเป็นคนทำค่ะ
ค่ะ
มาที่นี่ค่ะน้องนายค่ะต่อมาด้วย
เป็นผัดเผ็ดถั่วพูหมูกรอบค่ะ
อืม
ต้องทานกับข้าวสวย
อืมข้าวสวยร้อนๆสุดยอดมากอันนี้ค่ะ
อืมเครื่องแกงทำเองหรือเปล่า
ตำเองค่ะตำเอง
ใช่ค่ะ
เพราะกลิ่นไม่เหมือนปกติธรรมดา
ใช่ไหม
อันนี้คือแซงว่าค่ะ
แซงว่าค่ะแซงว่า
นี่ แต่วันนี้เราใช้กุ้งไหมคะใช้
ใช้กุ้งค่ะ
ใช้กุ้งค่ะ
กุ้ง
แซงว่าจะเป็นกุ้งค่ะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยจะไม่ทานหอยดองกันเขาก็เลยแซงว่าเป็นกุ้ง
อืม
อ๋
เสแสร้ง
เสแสร้ง
อ๋อ
โกหก
โกหกประมาณนี้ค่ะ
อ
โก
อ๋อและอันนี้ล่ะคะ
ใช้กุ้งแทน
ใช้กุ้งแทน
ไก่ทอดตะไคร้หอมค่ะ
ทอดนึกว่าปลาทีแรก
ไก่ทอดค่ะ
อืมเป็นชิ้นๆเลยนะคะน้องนาย
ค่ะ
ตะไคร้ซอยถี่มากคุณรู้
ใช่แต่ไคร้เคี้ยวได้เลยนะคะเพราะว่ามันไม่แข็งเลยค่ะพี่หนูคิม
อืมหอมอร่อย
ถัดมาค่ะ
อันนี้เป็นกุลทรงรสค่ะ
คือ
เป็นหมูผัดเผ็ดธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ
แต่ทำไมชื่อกุง
แต่
กุล
รุ่นที่สามคือคุณปู่เนี่ยนะคะท่านชอบ
ตั้งชื่อ
แต่งตั้งชื่อแปลกๆอะค่ะก็คือทำให้ผัดเผ็ดหมูธรรมดากลายเป็น
อืม
signature ของร้านก็คือเป็นชื่อที่แปลก
ท่านท่านจะ ชอบตั้งชื่อรายการอาหาร
อือหือ
ชื่อว่าอะไรนะคะอันนี้
กุลทรงรสค่ะ
กุลทรงรสค่ะ
กุลแปลว่าหมู
กุลแปลว่าหมู
หมูค่ะ
ทรงรส
ทรงรสก็ผัดเผ็ดอะค่ะ
นี่คนที่ทานเผ็ดมากไม่ได้อ่ะเหมาะมากเลยเพราะว่าทุกอย่างไม่ได้เผ็ดสุดขีดใช่นวล
นี่ นวลนวล
ใช่ค่ะ
รสชาตินวล
นวลนะ
เพราะว่า
นวล
อาหารจะเป็นของภาคกลางภาคกลางจะไม่ไม่ได้รสจัดมากเท่าไหร่
ใช่
ของที่นี่จะไม่ใส่ชูรส
ไม่ใส่ชูรสด้วย
คุณแม่ขา
เพราะที่ร้านเกิดก่อนชูรส
อ๋อที่ร้านเกิดก่อนชูรส
ใช่ค่ะ
<laughs> และที่พลาดไม่ได้มาแล้วต้องสั่งคือ
ข้าวสามสีค่ะเป็นข้าวผัดกระเทียมค่ะ
ข้าวสามสี
ข้าวผัดผงกะหรี่แล้วก็จะเป็นข้าวผัดซอสมะเขือเทศลูกเกดค่ะเหมือนสามชาติมารวม
คุณคะ
อืมอ
กัน
นี่คือข้าวผัดกระเทียม
ื ม
ค่ะใช่ค่ะ
นี่
ข้าวผัดผงกะหรี่ค่ะ
และตรงกลางคืออะไรเป็นใส่ถ้วยเป็นน้ำน้ำ
เอ่อจะเป็นน้ำทานคู่กันค่ะ
อ๋อและที่ขาดไม่ได้ขนมหวานค่ะแกงบวชฟักทอง
น้ำเกรวี่
อืม
แกะมาเป็นดอกไม้เลยโอ้โหอยากจะตามไปถึงบ้านเลยอะไปเรียนแกะถ้าแกะไม่ได้ไม่ต้องให้กลับนะคะ
น้องนายเขาก็แกะเก่งค่ะ
น้องนายเก่ง
น้องนายสอนแม่
อ่ะจริงเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
น้องนายสอนแม่แกะ
น้องนายไปเรียนที่ไหนเนี่ย
เออที่โชติเวชค่ะ
แล้วหนูหนูเป็นคนเรียนอะไรมาตั้งแต่เริ่มเดิมทีหนูเรียนอาหารมาเลยหรือเปล่า
ไม่ค่ะก็คืออยู่กับคุณแม่มาตลอดตอนช่วงจะ สอบเข้ามหาลัยอะค่ะ
หนูเลือกเรียนอะไร
ก็ตอนแรกอยากเรียนนิเทศค่ะอยากเรียนพวกถ่ายรูปช่างภาพคือชอบด้านนั้นนะคะ
อืม
ชอบด้านนั้นแต่ว่าที่บ้านเราทำอาหารกันมาตั้งแต่หนูเกิด
อืม
ที่บ้านเลี้ยงดูหนูด้วยอาหารได้เงินจากอาหารทำงานจากอาหารเนี่ยค่ะ
อืมอืม
เราก็ต้องตอบแทนเขาด้วยการเรียนค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือทิ้งคุณแม่ไม่ได้ด้วยคุณแม่ร่างกายไม่แข็งแรงถ้าเราตามความฝัน แล้วคุณแม่ไม่อยู่กับเรา
อืม
เราก็ไม่รู้จะมีฝันไปทำไมอะค่ะเราก็ต้องเลือกก็
ไม่เสียดายเหรอไม่เสียดายเหรอ
ก็เสียดายค่ะเสียดายเสียดายร้องไห้
เหรอและตอนนี้เสียดายอยู่ไหม
เสียดายค่ะ
เขาและยอมทิ้งความฝันไว้ข้างหลังนะ
เพื่อที่จะเอา
เพื่อคุณแม่เป็นห่วงคุณแม่
ชื่นใจไหมแม่ขา
ค่ะชื่นใจกลางวันก็บางทีก็หนีเรียนมาดูแม่แม่ไม่สบาย
โอ
อืม
ช่วง
้
เป็น
ฝึกงานนะคะ
เป็นเด็กหญิงวลี
ลูกคนเดียวเหรอคะคุณแม่
คนเดียวค่ะช่วงฝึกงานนี่เขาจะมามาฝึกที่บ้านเลยจริงๆเขาฝึกอยู่พักในเลิกแต่เขาต้องมาดูแม่ช่วงนั้นแม่อยู่
อ๋อ
ไอ ซี ยู
อืม
อ๋อ
นี่น้องนายหรือเด็กหญิงวันวันลี
ก็นี่ไงกำลังบอกเหมือนวลีเลยนะลูกนะกำลังบอกเขาอยู่นี่ไง
เออวิ่งไปวิ่งมา
ใช่ต้องวิ่งไปวิ่งมาเช็ดตัวให้แม่อะไร
มีแววส่องกระจกนี่เห็นแววไหมลูกจะขึ้นคานไหม คือเฝ้าแต่แม่อย่างเดียวแม่แม่กันไป
อย่ามารวมเอาน้องเข้าพวกตัวเองน้องเขาแค่ยี่สิบสี่เอง
คุณ
ของคุณน่ะจะห้าสิบแล้ว
คนเหล่านี้เขามีพื้นฐานเดียวรักพ่อรักแม่มากกว่าตัวเอง
อืม
แต่แม่เป็นคนดุนะไม่ค่อยพูดดีกับเขา
ค่ะ
จะดุแล้วงอนเขาเขาต้องง้อแม่เขาไม่เคยกดแม่ก็ต้องง้อแม่เพราะแม่หยิ่งไม่ง้อลูก
เออ จริงเหรอจริงเหรอแต่สิ่งที่หนูทำถูกแล้ว
จริงจริงค่ะจริง
คุณแม่คะ
น้องนายทำถูก
มรดกเยอะหรืออะไรคะ คุณแม่เล่นตัว
เล่นตัว
เล่นตัว
ยิงขนาดนี้มรดกเยอะเหรอคะคุณแม่น่าจะเป็นมรดกในเรื่องของฝีมือเหล่านี้นะ
หนูจะสืบต่อสืบทอดต่อไหมคะ
ใช่ค่ะ สืบค่ะ
อืม
สืบทอดแน่นอน
อย่าให้มันหายไปลูกเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งดีแล้วก็เป็นอาชีพของหนูต่อได้เนาะแม่เนาะ
คุณคุณแม่เหมือนคุณยายวรนาถเลยเนาะ
แม่ว่าไหม
ขายตะขาบให้ลูกแบบตัวแล้วตัวเล่าแล้วคนอื่นมาคุณแม่บอกว่าฉันก็ยินดีจะขายให้จะรับไหมเออ
คลายตะขาบให้ลูก นี่ นี่แล้วคุณเอามาดูวันนี้คุณแม่ไม่ได้นำเฉพาะเมนูมานะคะกับน้องนายวันนี้จะปรุงให้เราเป็นพิเศษคือสองเมนูด้วยกัน
ค่ะ
ส่วนหนูแม่มทานขนมก่อน
อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามข้ามห้ามข้าม
ได้ค่ะคุณแม่คะ เมนูที่คุณแม่จะให้น้องน้องนายทำเองใช่ไหมลูก
ข้าม
ทำเองค่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
เป็นอะไรคะเป็นอะไรคะ
เป็นไข่เจียวตะไคร้กับพงวาลี
ฟักทองดิฉันน่ะเป็นกุหลาบอ่ะ
หอมมากเลยอ่ะแล้วสุกกำลังดีข้างนอกกรอบนิดๆแล้วข้างในนุ่มๆอืม
แม่จะใช้กะทิสดนะคะ
อ๋อหนูทำอะไรเออน้องนายทำอะไรลูกอุ้ย
น้องนาย
ไข่เจียวตะไคร้ค่ะ
น้องนาย
วิธีการก็คือเอาไข่กับตะไคร้ใส่กัน
น้องนาย
ใช่
เงี้ยเหรอ
อย่า
ค่ะแล้วก็ปรุงรส
นี่เหรอ
นิดๆนะคะปรุงรสน้ำปลาแล้วก็
แค่นั้น
พริกไทยนิดนึงค่ะอันนี้เป็นเมนูใหม่ค่ะ
ที่หนูคิดขึ้นมา
ก็ก็ ก็ไม่ใหม่
ที่คุณป้าคิด
คุณป้าไปเกิดสองหนแล้ว
อ๋อคุณป้าช่วย
อ๋อต้องใช้น้ำมันเยอะขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะใช้น้ำมันเยอะแต่ว่าจะไม่อมน้ำมันมากนะคะ
ต้องมันน้ำมันใหม่ด้วยนะคะ
ต้องน้ำมันใหม่ถึงจะ
ค่ะ
ไหนน้ำมันน้องนายให้น้ำมันมันร้อนจัดกว่านี้ลูก
แล้วต้องต้องร้อน ต้องร้อนอีกใช่ไหมคะแม่ค่ะต้องร้อนกว่า
ต้องร้อนอีก
ถ้าคุณแม่อยากให้ร้อนกว่านี้มาตั้งบนอกหนูนี่
นี้
หนูเนี่ยเรื่องใจร้อนกว่าน้ำมันเนี่ยขอให้บอกใจร้อนกว่าไฟ
แล้วเนี่ย มันบอกว่ามันบอกว่าสอนมันทุกเรื่องถ้าไม่สอนมันจะเป็นขนาดนี้เหรอ
เออเห็นไหม
เห็นไหม
อยู่อยู่ในครัวเคยเคยทะเลาะกันไหมคะ
ดู โอ้โห
ทุกวัน
ทุกวัน
ดูตะกี้ดูจากหางตาของน้องนายมองมองคุณแม่เหมือนแบบมนุษย์ป้า
บอกคุณแม่ คม <laughs> คมกริบเฉือนฟิบเลย
เออเชิญพี่เก่ง
เธอจะทะเลาะยังไงเธอก็ต้องง้อแม่
เหรอ งอแม่อยู่ดี <laughs> ยังลูกยังไม่ร้อนพอน้อยคนนะคะที่จะเห็นเด็กอายุยี่สิบต้นๆที่จะใส่ใจเรื่องของการทำอาหาร
ลูก หนูจะ
เขาต้องทำค่ะเขาเกาะขาแม่อยู่ตั้งแต่เล็กๆใช
ส่วน คือแม่เลี้ยงเขาในครัวเลย
คุณคะ คุณคะ
่
ค่ะ
น้องนายคงไม่ได้ลืมตาอ้าปากหรอกตราบเท่าที่คุณแม่อยู่ข้างๆฉันสอนมาฉันไม่สอนฉันบอกเธอเก่งขนาดนี้หรอก
แล้วนายเวลาเนี่ยมีคนช่วยทั้งหมดกี่คนมีแม่
มีแม่
สี่
มีน้อง
หนึ่ง
คนสี่
นายแล้วก็มีผู้ช่วยอีก
ค่ะแล้วก็มี
สี่ชีวิตใน
สองคนค่ะ
สี่
ทั้งหมด
บ้าน
คนเอง
สี่
เป็นสี่ชีวิต
อ่ะ
ชีวิต
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะรับประทานเราเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เวลาเปิดเนี่ยบางครั้ง
โอ้
แล้วแต่อาการของแม่เหมือนกันบางวันแม่ไม่ค่อยสบายก็สายนิดนึง
มันไม่ใช่อาการของคุณแม่ดิฉันว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะแล้วก็อารมณ์ของคุณแม่ดีกว่าไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เปิดทุกวันไหมคะแม่ขา
เปิดเดือนหนึ่งจะ เดือนหนึ่งจะหยุดสองวันค่ะแล้วแต่ว่าวันไหนโทรถ้าจะมาโทรมาเช็คดีกว่า
ดีกว่าเพราะฉะนั้นคุณไม่พลาดแน่
อุ้ยทำไมมันฟูอย่างนั้นน่ะ
โอ้สุดยอด
มันเป็นไข่
นายนายปล่อยก่อนลูกแล้วเดี๋ยวมันจะโฟ
ฮ่าฮ่าฮ่า
คุณคะนี่เรียลิตี้ทีวีโชว์นะไม่สู้นะคะอันนี้ของจริง
แม่ทุกวันเนี่ยฟันฟางไม่ปกติก็เพราะเคี่ยวเข็นมันเนี่ย เด็กเมืองกาญนะ
อืม
ดิฉันสงสารลูกนางจังเลยถ้านางมีลูกอีกหน่อยลูกนางแต่ต้องโดนหนักกว่าที่นางโดน
ใช่หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
นางเอกอัดอั้นมาก อันนั้นเจียมแล้วเหรอคะคุณแม่
คุณปู่เขาเก่งคุณปู่เขาเคยสอนอยู่ที่จุฬา
ค่ะ
ปู่ทำกับข้าวอร่อย
แล้วเขาจะตั้งชื่อของได้สละสลวย
นี
อื่
ใช
ม
ตักไข่ขึ้น
่
โอ้โห
ด้วย
ให้ผสมแป้งให้ยังลูก
ได้
เนี่ยกำลังจะผสม
อืม
อืมนายไอ้ที่เราใส่ตะไคร้เข้าไปเราก็ไม่รู้สึกว่ามันแบบ
ใช่ค่ะจะไม่รู้สึกค่ะ
มันจะได้กลิ่นนิดๆ
ใช่ใช่
มันก็กรอบๆรวมกันไปหมด
เดี๋ยวทีนี้จะทำปลาพง
อันนี้คือปลา พงวารีทีละคำ
ฉันชอบมากชอบแบบน้องนาย
คืออันนี้แขกมาที่ร้านจะสั่ง
ชอบกรอบๆ
ต้องสั่งใช่ไหมคะแม่คะ
สั่งค่ะ
ต้องสั่ง
แม่หนูจะดู
วันแม่เนี่ยจะใช้แม่ทำอะไรที่บอกอ่ะ
ใช้ทุกอย่างทำทุกอย่างแล้วเดี๋ยวที่เหลือวันที่เหลือจะพาไปเที่ยว
ไปเที่ยวบ้างไหมนายพาแม่ไปเที่ยวบ้างไหมคะ
ไปค่ะ
แม่ชอบไป
พาไป
ไกลสุดท่าน้ำนนท์
เที่ยวไหน ทำไมแม่ไม่ไปเหรอคะ
มันเที่ยวมาเยอะแล้วอ่ะ
อืม
เขาก็ไม่ค่อยไปไหนหรอก พอเขาก็
แม่ไม่ให้ไป
ไม่ใช่แม่ไม่ให้ไปไม่ให้ไปแต่แม่เป็นห่วง
ไม่ให้ไปก็บอกมาเหอะนั่นแหละความหมายเดียวกัน
ก็นั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละ ไม่ได้ไปก็เป็นห่วงอันเดียวกัน ก็มีลูกคนเดียวไง
เราเห็นไหมคะ คานนะคะคานคานมาอยู่
อดมีหลานนะแม่
โอเคไหมแม่ถ้าน้องนายจะขึ้นคานโอเคไหมคะ
อืมไม่โอหรอกอยากได้หลาน
อ๋อเห็นไหม
กัดโอ้โห นี่เห็นไหม
ชุบแป้งทอด
ชุบแป้งทอดลูก
ชอบน้องนายอายุเท่าไหร่แล้วนะลูก
ยี่สิบสี่ค่ะ
แม่ก็ปล่อยให้ชีวิตเขามีความสุขถึงเวลานั้นแล้วใช่ไหม
นี่โอ้
ตอนนี้ก็ต้องติวเข้มเขาไปอยู่ที่อื่นเขาจะได้ทำเป็นคือเลี้ยงให้เขาลำบากตอนนี้แม่แก่แล้วแม่ก็ต้องตายก่อนเขาอยู่ดี
ค่ะ
เขาก็จะได้ช่วยเหลือตัวเองได้
แต่ดูจากสภาพแล้วน้องน่าจะจุกอกตายสักก่อนไหมคะ คุณแม่
มีน้ำจิ้มไหมคะนายขา
เออจะราดด้วยสลัดครีมค่ะ
เดี๋ยวสลัดหยอด
อ๋อมันมีน้ำสลัดครีมราด
อันนี้คือทำใหม่หรือว่าอ้าอ๋ออันนี้ของของของตั้งแต่โบราณมาแล้วใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้ของของ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อก่อนจะใช้เป็นปลาสำลีค่ะแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นปลากระพงแล้วเพราะว่าปลาสำลีคือ
ปลาสำลี
มันจะเก็บไว้นานกว่ากว่าจะมาค่ะแต่ว่าปลากระแล้วอีกอย่างเป็นปลาตัวเล็กด้วยแต่ปลากระพงจะเป็นปลาตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่เนื้อมัน
อืม
ปลาตัวใหญ่จะดีกว่า
จะนุ่มกว่ากัน
เราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของปลาแต่ละอย่างด้วยนะเมื่อก่อนนี้นะ
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่แม่มันจะหลุด
คุณดิฉันไปอยู่ร้านหนึ่งเนี่ยขายมาเป็นสิบสิบปีห้าสิบปีแล้วนะ
ค่ะ เป็นไงคะ
ไม่สู้คุณแม่เลยคือคือ
แม่ขาจานเตรียมจาน
ตับเท่าที่เจ้าของร้านไม่ทำเองนะคุณ
เอาลูกอ่ะ
หืม
มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
ใช่
รสชาติอาหารกุ๊กบางทีก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ถ้าเจ้าของร้านทำเองคุมเอง
รสชาติจะเหมือนเดิม
เจ้าของร้านล้างล้างผักเองได้เนี่ยเราไว้ใจเลย
แม่ทำเอง
ทำเอง
น้องนายนางเป็นคนที่มือมือนางเร็วมากอ่ะแล้วนางหั่นอะไรได้เล็กดั่งใจแบบเล็กๆๆๆๆๆๆๆ
ใช่
เหมาะกับของโบราณ
เป็นเหมือนผู้หญิงโบราณกับชาติมาเกิด
ใช่ใช่
เขาทำเร็วมากแม้แต่กระทั่งการเดิน
สมัยสาว
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยว่าน้องนายเร็วมากคือการเถียงแม่ โอ้จานนี้ก็ต้องกินนะคุณพง
ไม่กินส้มซ่า
อืม
อะไรนะ
พงวาลีทีละคำค่ะ
พงวาลีทีละคำอ่ะสดแล้วก็เวลาเขาชุบแป้งเนี่ยเขาชุบไม่หนาเกินไป
มันจะกรอบ มันจะกรอบ
กำลังดีดูดิคุณ
ทุกวันนี้แม่ก็ไม่ค่อยได้เข้าครัวแล้วน้องนายเข้าครัว
ทำเอง
ทำเพราะว่า
อันนี้ใส่จานไหนคะน้องนาย
อ๋อยังค่ะยัง
อัน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีมีอีกต้องทอดอีกค่ะ
อย่างด้วย โอ้โหคุณดูสิคะ
อ๋อเหรอต้องทอดอีกเหรอน้องนาย
ต้องทอดอีกครั้งค่ะ
คุณดูสิว่า
ทอดอีก
ข้างในเนื้อข้างในตอนนี้คือสุกสุกในระดับหนึ่ง
อ๋อ
เออไม่งั้นเราก็
อ่ะแม่ลงกระทะค่ะ
เอาไปเลย
อ่าไหนดูสิต้องทอดอีกใช่ไหมคะคุณแม่คะ
ทอดอีกค่ะทอดอีก
อ๋อเหรอ
โอ้
ว้าว
อุณหภูมิของน้ำมันต้องได้จริงๆนะคุณ เออเพื่อ
อ่ะลูก
อันนั้นใบคะน้าใช่ไหมคะน้องนายขา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใส่ได้เลยไหมลูก
หนูจะใส่คะน้าด้วยใช่ไหมลูก
ใช่
ใส่เลย
ทอด
ค่ะ
ไหมลูก เอายัง
เอาเลยเหรอ
เอายัง
เดี๋ยวใจเย็น
<laughs>
นายที่ที่ร้านขายจานเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อ่า
เอออันนี้สองร้อยค่ะถ้าถ้าเยอะแบบนี้สองร้อย
ร้อยห้าสิบ
โอ้โห
อ่ะแม่ถือฮะ
คือคุ้มค่ามากคุณจริงๆแล้วเนี่ยราคาอย่างนี้ยังไม่ได้ค่าฝีมือเลยนะ
อืม
ละเมียดขนาดนี้
ทอดใบคะน้า
ปูเข้าไป
เดี๋ยวละเมียดเนี่ยเดี๋ยวหยอด
ทอดใบคะน้า
โอ้อย่างนี้เลยใช่ไหมนายขา
ค่ะใช่ค่ะ
ทอดเสร็จแล้วตักเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
ไม่ไฟยัง
ให้กรอบอีกนิดนะลูก
ต้องคอยขยี้เขาไว้เรื่อย
คุณแม่ก็ ละเมียด
เพื่อ
ๆเพื่อไม่ให้ไม่ให้ติดกันค่ะติดกันแล้วเดี๋ยวความร้อนจะเข้าไม่ถึง
ไม่ให้มันติดกัน
ต้องคอยพลิกไปพลิกมานะคุณถ้าว่าไหม้ปั๊บขมเลยขม
ใช่ค่ะ
ใช่
ปีเลย
ขมเลย
อ๋อเหรอ
มันจะดำเลยนะ
แล้วดำด้วยนะคุณแม่
ค่ะถูก
สีผักนะคะเนอะ
ใช่ ไปไหน
น้องนายไอ้นี่พอไหมไอ้มะนาวอ่ะพอไหมลูก
เออ ไม่น่าจะพอเดี๋ยวหั่นเพิ่มก็ได้ไม่เป็นไรหั่นแป๊บเดียวแล้วแหละ
เออเดี๋ยวนายหั่นนะลูก
โอ้น่าจะดี
มันจะกรอบอร่อย
อ๋อฝรั่งน่าจะชอบนะแม่เนาะ
ใครที่ ใครที่มีเพื่อนชาวต่างชาติชาติไหนก็แล้วแต่
เหมาะนะเหมาะ
คุณต้องพามาชิมว่า original มันเป็นอย่างนี้ค่ะ
ที่ร้านนะแสนจะโบราณ
อ๋อเป็นเป็นครีมแบบนี
เป็น้น้ำสลัดครีมอะค่ะ
อันนี้อันนี้ผสมเองใช่ไหมคะ
น้องนายหยอดให้มันวนๆหน่อย
ค่ะ
ตีเองหรือเปล่า
ตีเองค่ะ
มายองเนสมาตีอย่างเงี้ยเหรอคะ
วนๆ
เออเอาทำเป็นเหมือนไข่ไข่แดงเลยอะค่ะ
ฮะ
น้องนายก็
แม่เจ
อาหารโบราณเขาต้อ้
ทำได้
า
งทำเอง
สอนมั่งไอ้นี่มันยากนะคุณไม่ได้ตีง่ายๆนะ
เหรอ สอนยังไงจะเอาไปทำ
โอ้เหนื่อยมากเลยทำไอ้เนี่ยเหนื่อย
เหรอคะโอ้โห
กล้ามขึ้น
อันเล็กๆต้องเป็นอัน
ประมาณ
นี่
เล็กๆเพื่อจะให้มันพอดีคำ
ใช่
ใช่
โอ้ดูเดี๋ยวกว่าจะกว่าจะเสร็จอย่างเงี้ย
ทีละอันทีละอันใช
อ่ะ
เออเวลาแขก่มาตึ้มทั้งร้านอย่างเงี้ยสมมติ
โอ้ย
ก็
ออกรายการนี้ไปแล้วแน่นทำยังไงต่อคะ
ถ้าสั่งอันนี้ก็หน้ามืดนิดนึงในครัว
ก็ต้องทำจนได้อะค่ะเพราะ
จิ้มกันแบบ
ก็ทุกจานจะต้องผ่านมือคุณแม่กับน้องนายนะ
ว่า
ใช่ค่ะทุกจานค่ะ
คะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยนะอร่อย
รอแล้วค่ะ
โอ
พงวาลีที
นี
้
ละคำค่ะ
โอ้โห
่
เสร็จแล้ว
อ๋อ
ทาย
สุดยอด
หน่อย
ชื่อเขาก็บอกว่าพงวารีทีละคำหมายถึงให้ตักกินทีละคำนั่นแหละ
เขาไทยอินคะ
มันจะร้อนนิดนึงนะคุณต้องระวัง
คุณคะดิฉันขอชิมน้ำหน่อย อืม น้ำเนี่ยน้ำสลัดนวลมากเลยคุณ
อืม อืมเข้ากันเลยอ่ะ อืม
อืมทีละคำกินคำเล็กคำน้อย
อืม
อืมอร่อยกรอบแบบอืม กรอบนอกนุ่มใน
แล้วเมนูนี้ใครเป็นคนคิดอะลูก
คุณปู่
คุณปู่เป็นคน
คุณปู่ทันสมัยนะคุณดูดิ
มันมีมาแต่ มันไม่มีแต่ดั้งแต่เดิมเลยใช่ไหม
อ๋อนี่เป็นประยุกต์ค่ะประยุกต์
อืม
เพราะว่าเราต้องตามวิวัฒนาการนิดนึง
คุณแม่เท่าที่ยืนดูเขาทำเก่งมากเลยทันสมัยไปอีกแบบหนึ่งคุณแม่ภูมิใจในตัวเขาแค่ไหน
อืม
ก็ภูมิใจ
มาก
ภูมิใจพอประมาณมากเกินแล้วเดี๋ยวเขา
เดี๋ยวเหลิง
เดี๋ยวเขาเหลิงภูมิภูมิใจเท่าที่เขาทำให้แม่เห็นได้เอออันนี้ดีนะแม่ภูมิใจนะที่ลูกทำได้
อืม
ลูกก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งของแม่
อืม
ค่ะ
โอ้โห เป็นหนูหนูไม่น่าจะเลี้ยงลูกได้ดีขนาดนี้เลย
ถึงไม่มีใครกล้ามาเกิดเป็นลูกคุณไงคะ <laughs>
อย่าว่าแต่เกิดเป็นลูกแล้วเกิดเป็นผัวยังไม่กล้าเลยแม่
น้องนายจะเอาสูตรนี้ไปอีกนานแค่ไหน
จะสืบไปเรื่อยๆค่ะมีลูกก็จะให้ลูกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีผัวก่อนไหมมีผัวก่อนไหม
อืมโอ้โหชื่นใจ
ถ้าจะยากไหมมีผัวไหม
<laughs> ข้ามขั้นไปนิดนึงเดี๋ยวสิโถเดี๋ยวอันนั้นไม่ต้องห่วงมันมีอยู่แล้วล่ะอันนั้นน่ะไม่ต้องกังวลใจไปเออวันนี้ต้องบอกว่าคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดสนใจ
ข้ามไหม น้องนายเดี๋ยวนิดนึงน้องนายแล้วน้องนายภูมิใจในตัวแม่ไหม
ภูมิภูมิใจมากๆค่ะเพราะว่าถ้าหนู
อืม
ไม่มีแม่หนูก็จะหนึ่งคือหนูจะไม่ได้เกิดมาแน่นอนสองหนูจะไม่ได้เรียนรู้วิธีการทำอาหาร
ใช่
แม่ไม่มีเงินมีทองแม่บอกเสมอแต่แม่จะให้ความรู้ให้สมบัติอันนี้ติดตัวไปจนวันตาย
อืม อืม อืมเห็นไหม
โอ้
ชื่นใจเนาะ อ่ะถ้าคุณผู้ชมอยากจะแวะไปรับประทานให้ไปที่ไหน
ร้านจะอยู่สี่กักเสาชิงช้านะคะถนนตะนาวค่ะ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
อยู่ใกล้ๆกับกระทรวงมหาดไทยค่ะคือสามารถโทรถามได้ตลอด
อือฮึ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปก็ขออนุญาตให้โทรไปก่อนเนื่องจากว่าไม่ได้ใช่เป็นร้านอาหารที่แบบต้องทำเป็นธุรกิจใหญ่โตทำกันเฉพาะในครอบครัวมีอยู่แค่สี่ห้าโต๊ะเท่านั้น
คุณคะ
ใช่ค่ะ
เอง
แถวนั้นอะหาที่จอดรถยากมาก
ไปจอดรถที่
ใช่ค่ะ ศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ
นั่นไง
ศาลเจ้าพ่อเสือแล้วเดินขึ้นมานิดนึงไม่ไกลมาก
อ่า แวะไปที่ร้านได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่แล้วก็น้องนายมากๆเลยที่นำอาหารสูตร
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
โบราณชาววัง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แบบนี้เนี่ยมาให้พวกเราได้ชิมรสชาติกันอิ่มอร่อยกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะขอบคุณเสื้อผ้าจากคัมส์เครื่องประดับเทวันดาราแกลเลอรี่ค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับรายการ Very Very วี ไอ พี ได้ทุกคืนวันจันทร์เวลา สี่ทุ่มสี่สิบ ทาง Modern Nine ที วี เจอกันวันจันทร์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ๊ยกินต่อใช่เดี๋ยวมันไม่กรอบเดี๋ยวมันไม่กรอบ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
โพลิพัทจัดให้